สเปค vivo V90S ยืนยันใช้ชิป Dimensity 9200 Plus พร้อมจอ OLED 1.5K มีชาร์จไว 120 วัตต์ vivo X90S สมาร์ทโฟนรุ่นอัปเกรดใหม่ของ vivo X90 Series มีข่าวว่าเตรียมที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้ พร้อมกับชิปเซ็ตรุ่นใหม่จากทาง MediaTek ด้วยครับ ล่าสุดก็มีข้อมูลสเปคเพิ่มเติมของรุ่นนี้ออกมาแล้วครับ เป็นสเปคที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวครับ โดยทาง Digital Chat Station จอมหลุดคนเดิม ได้ออกมาระบุว่า vivo X90S จะมาพร้อมกับสเปคอัปเกรดเพิ่มเติมดังนี้ครับ ใช้ชิป Dimensity 9200 Plus ความเร็วสูงสุด 3.35 GHz รองรับ Wi-Fi 7 มีหน้าจอ 6.78 นิ้ว ความละเอียด 1.5K จาก BOE ให้กล้องหลังตัวหลักเซ็นเซอร์ IMX 866V พร้อมชิป ISP V2 รองรับการชาร์จเร็วแบบ 120 วัตต์ นอกจากนี้ทิปเตอร์ยังเผยอีกว่า vivo X100 เรือธงรุ่นใหม่จริงๆ จะเปิดตัวตามมาในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ พร้อมอัปเกรดสเปคอีกครั้งเป็นชิป Dimensity 9300 อีกด้วยครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ